สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับ WitTigerCarAuto นะครับผมบอกเลยวันนี้ผมมีรถสวยๆมาอีกแล้วนะครับผมเป็นรถรุ่น Toyota Vios นะครับคันนี้บอกเลยนะครับเป็นปี 2012 นะครับ อีกอย่างหนึ่งคันนี้เลขไมล์ค่อนข้างน้อยมากนะครับเดี๋ยวผมจะพามาดูรอบคันก่อนนะครับ ว่ารอบคันคันนี้เนี่ยสีสวยแค่ไหน เต็มแค่ไหนบอกเลยคันนี้น็อตไม่ขยับนะครับเดี๋ยวมาใกล้ๆเลยครับอย่างแรกนะดูด้านหน้านะครับผมด้านหน้าคันนี้นะครับเป็นรถ Toyota Vios เครื่อง 1,500 cc นะครับผมตัวนี้เป็นสีบอลเงินนะครับซึ่งคันนี้บอกเลยนะครับลูกค้าท่านเดิมเนี่ยรักษาดีมากนะครับดูจากตาไฟเป็นหลักนะครับผมอันนี้ปี 12 นะครับดูตาไฟนะครับ อย่างกับป้ายแดงเลย นะครับไฟแบบใหม่มากกริบมากนะครับสีเดิมนะครับอันนี้สีเดิมทั้งหมดนะครับยังไม่เคยทำสีเลยนะครับเดี๋ยวผมจะมาเปิดฝากระโปรงให้ดูนะครับว่า น็อตไม่ขยับนี่เป็นยังไงนะครับผม มาครับ ดูกันชัดๆเรียวๆเลยครับผมเดี๋ยวผมเปิดฝากระโปรงให้ดีกว่านะครับมานะครับ คันนี้บอกเลยนะครับเรายังไม่ได้เก็บงานอะไรให้เลยนะครับแค่ล้างดูดฝุ่นนะครับสภาพยังไงมาอย่างนั้นเลยเครื่องยนต์เราล้างให้เฉยๆนะครับทุกอย่างเดิมทุกชิ้นส่วนนะครับผมดูจากคานเป็นหลักนะครับ คานจากสีนะครับน็อตไม่มีขยับสักอันเลยครับผมน็อตอยู่ตรงนี้ครับน็อตเดิมหมดนะครับคานเดิมน็อตเดิมนะครับผม ตอยตะเข็บต่างๆนะครับบอกเลยว่ายังอยู่ในสภาพสมบูรณ์แบตเตอรี่เพิ่งเปลี่ยนด้วยนะครับปีนี้เองนะครับผม สภาพคานหน้าเดิมๆนะครับคานหน้าเดิมๆเลยไม่มีการทำสีนะครับผม เดิมๆทั้งหมดนะครับ รอยเม็ดอาร์คทุกตัวทุกจุดนะครับอยู่ครบนะครับผมการันตีได้เลยว่าเดิมนะครับฝาโปรงเดิมหมดนะครับ ป้ายมอกโตต้าอยู่ครบนะครับผม ตาไฟสวยมากนะครับเดี๋ยวเรามาดูส่วนอื่นกันหน่อยครับ ส่วนอื่นนะครับผมปิดก่อนนะครับ ส่วนอื่นนะครับเดี๋ยวมาดูด้านข้างกันหน่อยนะครับตรงนี้ บอกเลยครับเพราะว่ายางลูกค้าก็เพิ่งเปลี่ยนไปนะครับเป็นตัว Bridgestone นะครับผม Ecopia ปี 22ครับผมปีนี้ด้วย ยางปีนี้เลยนะครับบอกเลยว่ายางปีนี้ นะครับสวยมาก ยางใหม่กริบ นะครับผมไม่ต้องบอกเลยว่าใช้อีกยาวแค่ไหนแต่บอกเลยว่าคุ้มคำเดียวดีกว่าราคาเนี่ยไม่แพงด้วยนะครับ ภายในก็ สะอาดนะครับยังรู้สึกใหม่อยู่นะครับภายในสะอาดมากนะครับดูภายในสะอาดนะครับกุญแจมีให้2ดอกครบนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับเดี๋ยวดูเลขไมล์กันดีกว่ามาเดี๋ยวเราเข้ามาดูข้างในกันดีกว่าครับไปผม เดี๋ยวผมสตาร์ทเลขไมล์ให้ดูนะครับผมสตาร์ทเครื่องโชว์ดีกว่า1ทีนะครับผมเลขไมล์บอกเลยว่าอยู่ที่ 147,200 เท่านั้นเองนะครับเลขไมล์บอกเลยนะครับว่า เลขไมล์น้อยแบบนี้เนี่ยหายากมากนะครับสภาพสมบูรณ์แบบนี้นะครับ หายากมากนะครับเดี๋ยวผมให้ดูตะเข็บด้านข้างนิดนึงนะครับว่า ด้านข้างมีอุบัติเหตุไหมนะครับเดี๋ยวผมไปดูตะเข็บก่อนนะครับ เปิดทีละจุดเลยดีกว่านะครับโอ้โหไล่ดูเลยนะครับ สวยงามมากๆนะครับผม ตะเข็บเดินชัดทุกจุดนะครับ บ่งบอกได้ว่ารถคันนี้ค่อนข้างสมบูรณ์นะครับจากโรงงานนะครับเม็ดอาร์คนี่มาจากโรงงานนะครับ เม็ดอาร์คนี่ส่งผลถึงความสมบูรณ์ของตัวรถได้นะครับว่าคันนี้สมบูรณ์มากน้อยแค่ไหนนะครับ ผมขอปิดก่อนนะครับผม แต่อย่างหนึ่งครับ ปึ๊บปึ๊บขอเก็บนิดนึงนะครับโอเค ดูประตูด้านหน้าแล้วเดี๋ยวมาดูประตูด้านหลังกันดีกว่านะครับด้านหลังก็ ผมแกะให้ดูเลยนะครับผม อึ๊บโอ้โห ไม่เคยแกะนะครับไม่เคยมีการแกะเห็นไหมครับสมบูรณ์นะครับรอยเม็ดอาร์คนะครับผม ชัดทุกจุดเลยนะครับ ประตูหลังสมบูรณ์ประตูหน้าสมบูรณ์นะครับเดี๋ยวเรามาดูอีกข้างหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวผมขอเก็บก่อน ยางของตัวรถก็ยังใหม่อยู่นะครับกิ๊บๆเลย ไม่ผิดหวังคันนี้ รถสวยเราก็จะบอกรถสวยครับ เดี๋ยวเราเปิดฝาท้ายก่อนหน่อยดีกว่าฝาท้ายนะครับผมฝาท้าย เดี๋ยวเราจะมีตอนฝาท้ายนะครับ ฝาท้ายก็ นะครับดูจากน็อตได้เลยครับผมเราดูใกล้ๆจากน็อตน็อตยังเป็นน็อตเดิมนะครับยังไม่เคยทำสีนะครับน็อตเดิมฝาโปร่งเดิมนะครับ ตาสัญลักษณ์โตโยต้ายังอยู่ชัดเจนนะครับผม นะครับผมเดี๋ยวผมเปิดดูให้ครับว่ายางอะไหล่อยู่ครบไหมนะครับ จะค่อนข้างสกปรกสักนิดนึงนะครับเพราะรถยังไม่ได้ทำความสะอาดนะครับยังไม่ได้สปามาให้นะครับอันนี้คือเดิมๆมาให้ดูเลยนะครับแบบเรียวๆนะครับผม ด้านท้ายบอกเลยนะครับก็ยานงยาแนวยังอยู่เดี๋ยวเข้ามาดูใกล้ๆครับยาแนวยังอยู่นะครับ ยาแนวยังอยู่นะครับ ดูสกปรกหน่อยเดี๋ยวเราสปารถให้นะครับอันนี้เราแค่ให้ดู กันก่อนนะครับ แบบ before after นะครับเดี๋ยวผมจะมี after ให้ดูด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาต่อเลยนะครับ เมื่อกี้ดูด้านขวาแล้วเดี๋ยวเรามาดูด้านซ้ายกันหน่อยดีกว่านะครับด้านซ้ายเดี๋ยวผมเปิดฝาโปร่งไอ ตัวขอบประตูให้นะครับตะเข็บประตูให้นะครับเปิดแล้ว เห็นไหมครับรอยเม็ดอาร์คนะครับจากโรงงานนะครับถึงจะเป็นอย่างนี้ได้ สมบูรณ์มากครับคันนี้1 ใน 100ครับผมนานๆจะเจอรถที่สวยๆแบบนี้ครับลูกค้ารักษาแบบว่าเหมือนลูกรักเลยดีกว่าคันนี้นะครับ บอกเลย รักเหมือนลูก <laughs> เดี๋ยวด้านซ้ายบ้างนะครับ ด้านซ้าย เราดูเห็นไหมครับโอ้โหด้านซ้ายก็สวยงาม ตามท้องเรื่องนะครับ ครบชุดสวยงาม ไม่ผิดหวังแน่นอน รถสวยๆอย่างนี้บอกเลยนะครับรถมือสอง มีเยอะครับแต่รถสวยๆมีที่ผมครับผม เดี๋ยวเรามาดูราคากันดีกว่าครับผมเล่าราคาคันนี้เนี่ยมันพอจับต้องได้ไหมนะครับคนเงินเดือนเท่าไหร่ถึงจะออกรถได้นะครับย้ำก่อนนะครับคันนี้เป็นรถ Toyota Vios นะครับปี 2012 นะครับผม ถ้าออกมือหนึ่งป้ายแดงผมว่าน่าจะ 6-7 แสนนะครับหรือว่า 5-6 แสนดีกว่านะครับแต่วันนี้นะครับ เราขายกันครึ่งราคาเลยนะครับคันนี้ผมบอกกันเลยนะครับ ผมขายในราคาที่ถูกมาก อยู่ที่ 265,000 บาทพอนะครับผม ลูกค้าจะผ่อนต่อเดือนนะครับอยู่ที่ประมาณ 4,000 นิดนิดนิดๆครับผม 4,000 นิดๆนะครับไม่เกิน 5,000 ดีกว่านะครับผมลูกค้าเงินเดือนตั้งแต่ 10,000 บาทขึ้นไป 1 ถึง 15,000 บาทเนี่ยออกก็ได้สบายเลยนะครับแต่ถ้าลูกค้าจัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะครับบอกเลยผมมีโปรโมชั่นฟรีดาวน์ ฟรีจัด ฟรีโอน คือออกรถเนี่ยฟรีๆไปเลย ให้ฟรีๆไปเลยครับผม ขอแค่คุณมีเครดิตแค่จัดยอดจัดได้เต็มนะครับมีเครดิตมาแล้วบ้างอย่างเงี้ยนะครับเรื่องไฟแนนซ์ไม่ต้องเป็นกังวลครับอยู่ต่างจังหวัดซื้อได้ไหมซื้อได้นะครับผมมีบริการไฟแนนซ์ให้คุณอยู่แล้วนะครับขอแค่คุณอยากได้ เท่านั้นเองผมบริการให้ถึงที่บ้านเลยไม่ว่าจะอยู่ต่างจังหวัดหรือว่าจังหวัดไหนผมมีบริการ ส่งรถได้ด้วยนะครับถ้าไม่สะดวกมาผมมีบริการส่งให้นะครับแต่เรื่องเงื่อนไขเรามาคุยกันอีกทีอ่ะไม่อยากจะดูตัวจริงที่ไหนล่ะ ร้านของผมอยู่ที่ถนนกาญจนาภิเษก ฝั่งทางไปเดอะมอลล์บางแคนะครับผมชื่อร้าน Tiger Car Auto นะครับอยู่ตลาดไอคาสยามนะครับอ่ะ ถ้าสมมติลูกค้าไม่สะดวกเข้ามาดูทำยังไงผมมีบริการอีกครับบริการไปให้ดูถึงที่บ้านเลยแต่ขอในเขตกรุงเทพแล้วก็ปริมณฑลนะครับ ครับผมยังไงก็โทรมาถ้าชอบคันนี้จริงๆโทรมาคุยกันก่อนเรื่องราคาผมขายไม่ขาดทุนผมขายให้นะครับถ้าผมไม่ขาดทุนผมขายให้เลยโอเคก่อนจากกันนะครับคันนี้ยังไงก็เดี๋ยวผมจะพามาลองขับก่อนดีกว่านะครับว่าคันนี้ขับแล้วดีไหมประหยัดน้ำมันไหมจะบอกเลย Vios ประหยัดน้ำมันอยู่แล้วครับมาครับเดี๋ยวมาลองขับกันดีกว่าครับ มาครับวันนี้ผมก็เข้ามาอยู่ในรถ Toyota Vios แล้วนะครับเดี๋ยวผมจะพามาลองขับดูนะครับว่าคันนี้ขับขี่แล้วเป็นยังไงบ้างมาเลยครับผมเดี๋ยวผมไปแล้วครับ นะครับผม บอกเลยว่าเครื่องยนต์ 1,500 ซีซีตัวนี้ตอบโจทย์นะครับไม่ว่าในเมืองนอกเมืองนะครับขับได้ต่างจังหวัด ผมว่าดีกว่า Eco Car ครับผมบอกเลยแต่ราคาเท่า Eco Car <laughs> แล้วตัวนี้บอกเลยว่าเหมือนป้ายแดงใหม่ ใหม่กริปเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะ มาทดลองนะครับคันนี้เติมน้ำมันได้ตั้งแต่ E20 ถึง 95 เลยนะครับบอกเลย ตอนนี้เราอยู่ตรงเส้นตัดใหม่นะครับเดี๋ยวเราจะพามาลอง สมรรถนะกันนะครับหรือว่าลองความ อัตราเร่งดูนะครับผมมานะครับผมมาโอ้ยออกตัวบอกเลยคันนี้ ใครได้ไปเนี่ยโชคดี ออกตัวพุ่งมากเพราะเครื่องมันใหม่ นะครับ แล้วก็ไม่สะเทือนช่วงล่างแน่นๆลูกค้าแจ้งว่า เพิ่งเข้าศูนย์บริการมาด้วยนะครับเข้าศูนย์ทุกรอบนะครับใบยังอยู่เลยอ่ะให้ดูใบเลยนะครับเนี่ยเดี๋ยวดูมาดูใบตรงนี้นะครับ เห็นไหมใบยังอยู่เลยใบเข้าศูนย์ทุกรอบนะครับไม่ต้องกลัวนะครับว่า ออกรถไปแล้วจะพังไหมจะอะไรไหมไม่มีปัญหาครับเราดูแลให้ลูกค้าอยู่แล้วถ้าสมมติออกไป อยู่ในระหว่าง3 เดือนเราดูแลให้หมดนะครับผม นะครับ ดูอัตราลงอัตราเร่งนะครับ เกียร์เปลี่ยนปกติเลยนะครับดูอัตราเร่งดูตรงรอบไปเลยครับผม นะครับผม เร่งปกตินะครับเร่งดีเกียร์เปลี่ยนทุกเกียร์นะครับ smooth นะครับ เข้าโค้งดีมากนะครับ แต่ผมจะพาไปลงตรงโค้งนะครับว่า เวลาเลี้ยวโค้งแบบว่าตัวยูเนี่ย ในความรู้สึกเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวกำลังขึ้นสะพานแล้วครับผม มันจะเป็นโค้งตัวยูนะครับ บอกเลยว่าถ้าวิ่งเร็วๆหรือว่ารถช่วงล่างไม่ดีเนี่ย มีโอกาสหลุดเหมือนกันนะครับแต่คันนี้บอกเลยว่าเลี้ยวแล้ว เกาะถนนมากนะครับแล้วก็ ไม่สะเทือนมากนะครับนุ่มช่วงล่างดี ผมว่า Vios ก็เป็นรถคันหนึ่งที่น่าใช้นะครับในเมืองนอกเมือง ได้เลยนะครับผ่อนสบายๆไม่เกิน 5,000 เป็นไงบ้างครับจาก มาลองขับแล้วนะครับถ้าชอบใจคันนี้นะครับจะมาดูรถที่ไหนนะครับรถอยู่ที่ ร้าน Tiger Car Auto นะครับผมอยู่ตรงตลาดไอคาสยามนะครับ ก่อนถึง ตลาดรถทัวร์นะครับผมทางไปเดอะบอลบางแคนะครับผม นะครับก่อนจากกันนะครับถ้า สนใจนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับให้เป็นกำลังใจสักนิดนึงนะครับเดี๋ยวคันหน้าผมมีคันไหนที่สวยๆและดีๆเดี๋ยวผมจะพามารีวิวนะครับวันนี้ไปก่อนนะครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ